ใช่ เบอร์แน่นอนแต่
เขาเนียนนะครับ ดูดีๆ
อีกห้าไม่พร้อม นับพร้อม ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม
แต่แดง
สี่
แต่แดงหาเม
ห้า
ยืน
รับไปนะ เนี่ยเดี๋ยวมึงนอนเอาปืน
ประเภทแบบหนอน อ่อนนิ่มเหมือนหนอน ลง อย่าให้มีอาทิตย์หน้าอีก จะสอบแล้ว ตั้งแต่ต้นเทอมจนถึงเบียวก็บอกพ่อมตู้ไปเดียวเลย ไว้ไหนหมด
นี่คือครับหมวกไม่มีหน้าเสือเสือแมวมาครับ
ไปเลยชื่อ ไม่มีหน้าเสือเลยแม่มาซื้อตัวสามบาท
เฮ้ยโบโบ
จัดการให้เรียบร้อย
หาในป่าหาเสือ
จับที่ไป